สวัสดีค่ะ โควิดระยองทรงตัวฉีดวัคซีนแล้วกว่า สี่หมื่นคน โควิดระยองยังคงทรงตัวฉีดวัคซีนให้ประชาชนไปแล้วกว่า สี่หมื่นแปดพัน ราย ขณะคลายล็อกคนออกมาจับจ่ายซื้อของไม่มากนัก นายอนันต์ นาคนิคม รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เปิดเผยสำนักข่าวไอเอ็นเอ็น ถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ ว่าขณะนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อยังคงทรงตัวมีเพิ่มบ้างลดบ้างตามลำดับ เนื่องจากยอดผู้ป่วยสะสมจากคลัสเตอร์เก่าและคลัสเตอร์ใหม่ยังคงมีจำนวนหนึ่ง รวมไปถึงสถานประกอบการต่างๆ ห้างสรรพสินค้า ตลาด และแคมป์ก่อสร้าง ก็ยังเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดต่อไป ซึ่งทางจังหวัดได้ฉีดวัคซีนไปแล้วประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ราย จากประชากรทั้งหมดล้านราย ส่วนหลังคลายล็อกเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยา หกสี่ ที่ผ่านมานั้น พบว่าประชาชนทยอยออกมาซื้อของตามห้าง รวมไปถึงนั่งทานในร้านอาหารยังไม่มากเท่าที่ควร เพราะบางส่วนยังคงหวาดกลัวการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่วนในเรื่องของเศรษฐกิจท่องเที่ยวคาดว่าน่าจะดีขึ้นต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ